นี่ครับทหารเม็ด อ้าวเห็นกูเฉย อุ้ยตีอย่างแรง อืมตีได้ เฮ้ยทำไมแหลกวะ เป็นเพราะอัดคลิปวะ มีคนบอดแวร์ด้วยไหม
เอาแล้วไง
เอาละ
ก็ไม่แรงมากเลย
โอเคนะครับ ผมจะมาโชว์ไนท์ฮาวเกียน ลาดแม่งกระหน่ำ อ้าว ไอ้เฮียนี่ก็บอดแวร์
บอกไปไม่ใช่บอทอย่างน้อย
บอดนะครับ อย่าเข้าใจผิด อะไรวับทำไม อ้าว ไอ้เฮียนี่ก็
ไปลงที่ไหนเอาเป็นบอท
ไปเห็นไหม อะไรอะไรมึง
จอตูดมัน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  เออ
เอ้ยจิตสนิกินี่
จริงจริง
สองไหมเฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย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 
อุ้ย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 
อะไร
มันพ่นขี้ปากแล้วอะ
กูเห็นเป็นบ่อมึงนะ อ้าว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 บังอาจ
เดี๋ยวเอาตูดมันโอเคแทงตูดเคแทงแทงไอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แทงชิคแคนมะนาว
He's a cool kill
เฮ้ยเลิกเลย
ไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์อยู่ที่สามเจ็ดนาทีเฉย